สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
เฮ็ดเบิดโลดให้เราแบ่งร้อยไปวัดเนาะ สี่ตัว
สี่ตัวเท่าใดล่ะนี่ ซื้อมาจักบาท
โดนแล้วจนลืมแล้ว
จนลืมแล้ว
160 170 นี่ละ
อัน บ่สิก้อยบ่หรือจั่งใดนี่
สิก้อย
อ๋อ
ลาบ ลาบ
ยำ
ลาบ
บ่
สิยำจั่งใดยำก็บ่ใส่ข้าวคั่วเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็คือเราลาบคือก้อยอย่างนี้แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
อ๋อ
คำว่ายำคือบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเดะเจ้าอย่าเข้าใจผิดเดะ
อ๋อ เบิ่งเด้อเชฟ
อู้ร้อนเอาเอาได้
เชฟแหม่ม เชฟน้องแหม่มมื้อนี้
เฮ็ดไปจมไปร้อน
เฮ็ดไปจ่มไป
จักหน่อย พอแล้ว ร้อนเนาะ ร้อนเอา ลูกหลายมันสิยาก แต่บ่มีหอมบัว
เอาอยู่ในนั่นดิ
ใบมันเหลืออยู่บ่
ต้นมันอีแม่ถอนมาเออ
บ่
อยู่ในอันคุนั่นนะ
แต่ว่าหัวมันมีอยู่
คุดำ
แต่หัวอันนั้นมีอยู่พอแล้ว ต้มโดนแล้ว
ลำต้นนั่นละถอนมา
อืม
พอแล้วบ่ เบิ่งหน้าตาข้าวเหนียวทุเรียนป้าอรกวนพู้นน่ะ เต็มเลย มาเด้อมากินนำกัน
เขาจะไปฟ้อนอีหยังบ่ทันได้เฮ็ด
อันนี้ก็ก้อยปลาหมึก
เอาไปฟ้อนซื่อ
ฟังซื่อ ฟังไว้หลวงปู่บ่ได้ฟ้อนโดนน่ะมันก็อยาก
ส้มผักเสี้ยน มากินข้าวกับปู่ผ่องย่าภาเด้อ
ง่ายทั้งงานมาฟ้อนซื่อ
ย่าฮ้อง FC กินข้าวนำแหน่ย่าเอ้ย
กินบ่สิบ่เหลือ เด้อ FC เอ้ย
<laughs>
ก้อยปลาหมึก แซ่บหลายลืมไปเลย
กับปลาหมึกกับ หมากทุเรียน
ทุเรียนกวน ยังบ่ทันได้กินอยู่ทุเรียนกวนก็ได้
มื้อหลัง
ทุเรียนตั้งแต่ผู้ใดก็เอามาให้นั่น FC บ่เอาให้ หรือว่าลุงพลป้าแต๋นไปพู้นบ่ แม่นบ่ ตอนเพิ่นไปหยังก็ฮึ ไปเฮ็ดบุญเนาะ
ไปทอดผ้าป่า
แม่นแม่น
ศรีสะเกษ
ทุเรียนตั้งแต่อันเพิ่นไปทอดผ้าป่าน่ะ ศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ
ว่ากันค่ะ
เพิ่
แซ่บหลาย
นเอามาให้หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย กินเบิ่งซะก่อนมันแซ่บหรือบ่แซ่บคันบ่แซ่บก็บ่ต้องเอาไปให้เพิ่น
ไว้แซ่บเบิ่เนาะเขา
บ่
มันบ่
ข้อยว่ามันเค็ม <laughs> ข้อยใส่เกลือหลายเพราะว่าพอดีว่าซั้นเบิ่งดู บ่ได้ใส่น้ำตาลเพราะทุเรียนมันหวานอยู่แล้ว กะทิมันน้อยข้อยว่า เห็นหุ่งอยู่บ่ใส่แว่นตากินข้าว
โอ้ยเห็นแล้วเนาะ
บ่
ข้าวปุ้นก็เป็น เห็ดก็สุกมันห่อนไหลาย